สวัสดีครับ ความขัดแย้งมีอยู่ทั่วโลก การจัดการก็ต่างกันออกไปนะครับ การใช้กำลัง อันนี้เป็นแค่วิธีหนึ่งในอีกหลายวิธีในการจัดการ และการใช้กำลังส่วนมากจะเลือกใช้เป็นวิธีท้ายๆ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาปรับทัศนคติมาปรับมุมมองกันก่อนนะครับ เกี่ยวกับความขัดแย้งหรือว่าสงคราม สงครามในสมัยก่อนเป็นการใช้กำลังที่เข้ายึดแข็งแรงกว่าชนะ การควบคุมก็ต้องใช้กำลัง เผ่าไหนเก่งกว่าชนะไปนะครับ ต่อมาคนมันเยอะขึ้นเป็นอาณาจักร การทำสงครามนี่มันใหญ่ขึ้น ใช้ทรัพยากรนี่มากขึ้น ถ้าชนะแล้วจะเข้ามาใช้กำลังมันก็ยากขึ้น คนมันเยอะนั่นเองนะครับ กดขี่ได้ไม่ทั่วถึงก็ใช้วิธีการควบคุมศูนย์กลางอำนาจ เอาเป็นเมืองขึ้น ส่งสวย ส่งบรรณาการ ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง อันนี้ก็คุยกันไปนะครับ ต่อมาแบ่งเป็นประเทศ คนมันเยอะขึ้นไปอีก มีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้น มีพรรค มีพวก มาทำสงครามเหมือนเดิมนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ตัวอย่างอย่างเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สองยึดฝรั่งเศสได้แต่ก็ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดมันยืดเยื้อ ก็มีหลายฝ่ายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง จนนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ของเยอรมัน อันนี้มองในภาพรวมนะครับ อันนี้ญี่ปุ่นก็เหมือนกันยึดเอเชียได้ ถ้าเป็นสมัยเอโดะ เป็นสมัยอยุธยา เป็นสมัยราชวงศ์ฮั่น ที่ไม่มีการติดต่อสื่อสารอะไรมากนัก ญี่ปุ่นก็อาจจะทำได้ตามต้องการได้สักพักนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็เกิดการต่อต้าน โดยจำนวนคนต่อต้านนี่มันเยอะ ยังไงญี่ปุ่นนี่ก็แพ้อยู่ดี แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ว่าการที่สหรัฐอเมริการบกับญี่ปุ่นจนญี่ปุ่นนี้ยอมแพ้ ก็เป็นผลมาจากการติดต่อสื่อสารที่ช่วยเร่งกระบวนการของสงครามแค่นั้นเอง ต่อให้ไม่มีสหรัฐอเมริกายังไงญี่ปุ่นก็ต้องแพ้อยู่ดี เพราะว่าคนต่อต้านนี่มันเยอะกว่านะครับ ปัจจุบันนะครับการทำสงครามใหญ่แบบนั้นมันไม่ง่าย มันไม่เด็ดขาด เพราะว่ามันมีหลายฝ่ายในเข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ อย่างประเทศไทยมีปัญหากับเพื่อนบ้าน มีการปะทะกัน สักพักก็มีหลายฝ่ายเนี่ยเข้ามาเจรจา เราไม่สามารถเปิดศึกปราบปรามขั้นเด็ดขาดได้ ทั้งที่เราเนี่ยมีกำลังพลนี่มากกว่า สองแสน สามแสน คน อาวุธก็มีเยอะกว่านายพลของเราก็มีเยอะกว่า แต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงราบอีกรอบ นั่นคือบริบทของสงครามในยุคปัจจุบัน หนึ่งในความขัดแย้งที่เข้มข้นที่สุดบนโลกใบนี้ก็คืออิสราเอลกับอิหร่านนะครับ มีการต่อกันเนี่ยเป็นประจำ อันนี้หลายฝ่ายกลัวว่าจะเกิดสงครามใหญ่ อิสราเอลมีพันธมิตรที่มากมาย อิหร่านก็ก่อกวนเป็นอย่างยิ่งนะครับ มันก็มีคำถามว่าทำไมไม่บุกอิหร่านให้มันจบๆไป อันนี้บางคนคิดว่าอิหร่านนี่เก่งทำให้อิสราเอลแล้วก็สหรัฐอเมริกานี่ไม่กล้าบุกแน่นอนว่าด้วยอะไรหลายอย่างในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับต่อให้อิหร่านมีแค่ธนูกับก้อนหินมันก็ไม่ง่ายที่จะบุกอิหร่านได้ทำไมอิสราเอลไม่บุกอิหร่านอันนี้เป็นบทความจากต่างประเทศของเว็บไซต์ National Interest Organization นะครับอันนี้แอดมินขอย้ำว่าเป็นบทความจากต่างประเทศเราลองฟังดูก่อนว่าทำไมอิสราเอลเนี่ยไม่บุกอิหร่านมันเป็นเพราะอะไร เหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับถ้าเผลอก็แพ้ถ้าอิสราเอลจะโจมตีอิหร่านนี่ทำไปนานแล้วตั้งแต่สงครามยมกิปปูในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับหรือว่าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก แต่ก็ไม่ทำหลังจากนั้นอิสราเอลมีการโจมตีเตาปฏิกรณ์ของอิรักแล้วก็ซีเรียซึ่งประกอบเสร็จไปแล้วแน่นอนว่าคณะกรรมการตรวจสอบ ไอ เอ อี เอ ไม่ทราบเรื่องนี้การข่าวของอิสราเอลนี่ขึ้นชื่อและอิสราเอลจับตาโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านนี่อยู่ก็คืออิหร่านยังทำไม่เสร็จนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่อยากทำสงครามมีการเห็นไม่ตรงกันนะครับสหรัฐอเมริกามองว่าอิสราเอลเนี่ยต้องพร้อมกว่านี้ถึงจะทำได้แต่ก็มีการจับตาอิหร่านนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อที่สองนะครับการโจมตีอิหร่านจะไปเร่งให้อิหร่านนี้สร้างอาวุธร้ายแรงนี้ได้เร็วขึ้นเพราะว่าอิหร่านจะได้รับการสนับสนุนจากภายนอกมากขึ้นจะมีการระดมทรัพยากรนี้มากขึ้นก็เพื่อโครงการอาวุธร้ายแรงนะครับแน่นอนว่าประเทศอิหร่านนี้กว้างใหญ่การโจมตีทุกตารางนิ้วทำไม่ได้และถ้าอิสราเอลโจมตีอิหร่านนะครับความชอบธรรมของอิหร่านในสายตาชาวโลกก็จะมากขึ้นแล้วก็จะทำให้หลายประเทศเนี่ยถอนตัวจากสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธร้ายแรงหรือว่า เอ็น พี ที นะครับ เอ็น พี ที ก็มาจาก Nuclear Non-Proliferation Treaty เพราะว่าไม่แน่ใจความปลอดภัยแล้วก็จะมุ่งพัฒนาอาวุธร้ายแรงกันมากขึ้นหนักกว่าเดิมนะครับ และหลายประเทศนะครับก็จะไม่สนใจมาตรการคว่ำบาตรของอิหร่านระบบก็จะพังอิหร่านก็จะมีกำลังที่มากขึ้นมีเงินมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสสร้างอาวุธร้ายแรงได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ข้อที่สามนะครับการช่วยอิหร่านเป็นการทำร้ายอิสราเอลถ้าอิสราเอลโจมตีอิหร่านอิหร่านจะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็อิสราเอลจะเสียหายมหาศาลเพราะว่าอิหร่านจะใช้เหตุผลนี้เรียกร้องชาติอาหรับให้มาสนับสนุนตัวเองแล้วก็คว่ำบาตรอิสราเอลไม่เฉพาะประเทศอาหรับเท่านั้นนะครับก็ยังมีอีกหลายประเทศทั่วโลกด้วยอันนี้ไม่ดีกับอิสราเอลแน่ยิ่งไปกว่านั้นผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริการวมถึงประชากรของสหรัฐอเมริกาก็จะตกเป็นเป้าหมายจะทำให้ประชากรของสหรัฐอเมริกานี้ไม่พอใจลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลนะครับความร่วมมือในตะวันออกกลางก็จะหายไปรวมถึงในยุโรปแล้วก็เอเชียด้วยอาจต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูความสัมพันธ์และมันก็ไม่ง่ายนะครับสหรัฐอเมริกาไม่ต้องการแบบนั้นเพราะว่าจะเป็นการผลักมิตรไปให้กับศัตรูได้ไม่คุ้มเสียนะครับ ข้อที่สี่นะครับมีการคัดค้านหรือว่าวีโต้อิสราเอลมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยการทำสงครามใหญ่ต้องได้รับความเห็นชอบแน่นอนว่าคนไม่เห็นด้วยก็มีนะครับเสียงสนับสนุนในการทำสงครามไม่มากพอก็ทำไม่ได้ในอิสราเอลมีการตรวจสอบการใช้กำลังทางการทหารการเคลื่อนไหวใดๆทางการทหารต้องได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีความมั่นคงซึ่งมันก็ยากนะครับกรณีของอิรักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หรือว่าพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในตอนนั้นอันตรายมากต่ออิสราเอลแบบชัดเจนแต่ว่าการขออนุมัติโจมตีนี่ยากมากกว่าจะอนุมัติได้แต่กับอิหร่านมันยังไม่อันตรายเท่ากับอิรักในตอนนั้นนะครับแน่นอนว่ายากในการอนุมัติในการโจมตีอิหร่านจากคณะรัฐมนตรีของอิสราเอลรวมถึงผู้บัญชาการทหารของอิสราเอลอันนี้รวมถึงหัวหน้ามอสซาดด้วยนะครับ ข้อที่ห้านะครับเจรจาดีกว่าไม่เจรจาอิสราเอลไม่โจมตีอิหร่านเพราะว่าสหรัฐอเมริกากับอิหร่านมีการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์แม้ว่าจะไม่ได้ตามความต้องการทั้งหมดนะครับแต่ว่าอิสราเอลจะได้ประโยชน์ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านก็จะได้ผลประโยชน์ด้วยกับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกานะครับแม้ว่าอิหร่านจะก้าวร้าวไปบ้างแต่ก็อยู่ในการควบคุมลดความเสี่ยงนี้ลงไปเยอะแนวทางนี้สหรัฐอเมริกาเคยใช้กับอียิปต์นี่มาก่อนนะครับแต่ก่อนอียิปต์ตัวตั้งตัวตีกับอิสราเอลแต่ว่าปัจจุบันอียิปต์น้อยลงไปอิสราเอลมีความสัมพันธ์กับชาติอาหรับนี่มากขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องไปโจมตีอิหร่านนะครับอิหร่านก็ทำอะไรได้ไม่มากนักนั่นก็คือเหตุผลทั้งห้าข้อนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้ยินข่าวอิสราเอลโจมตีอิหร่านในซีเรียมันเป็นการสกัดเล็กน้อยเป็นการรักษาตามอาการนะครับแต่ว่าการเปิดสงครามใหญ่ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านมันก็ยากเพราะว่ามันจะกระทบในวงกว้างแล้วก็มีการเจรจากันตลอดเวลานี่อยู่แล้วในระดับผู้มีอำนาจก็ยังอยู่ในระดับที่คุยกันได้มันก็จะยันยันกันอยู่แบบนี้ไปเรื่อยยังไม่ถึงขั้นต้องล้างไพ่กันนะครับในระดับปฏิบัติการตัวเล็กก็มองอีกแบบตัวใหญ่ก็มองอีกแบบแต่ว่าตัวใหญ่ก็ต้องอาศัยตัวเล็กในการต่อรองก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวใหญ่เองนะครับจะเป็นไรไปล่ะเพราะว่าตัวใหญ่ไม่ได้มาเจ็บมาตายด้วยซะหน่อย